เมื่อโลกถูกปกคลุมไปกับภัยพิบัติและสงคราม เมื่อความสุนทรีจะหายไปจากโลกมนุษย์ แต่ถ้ายังมีอัศวินจากดินแดนเมืองน้ำดำจะมากอบกู้ความบันเทิงให้กับมวลมนุษย์โลก ข้าออปติมัสไพม์ ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมสนุกไปกับพวกเรา ถนอมซาวด์รำวงย้อนยุคร่วมสมัย
น้ำตกผานาคอย รอยไดโนเสาร์ แหล่งเก่าสลักหิน สนามบินเสรีไทย ก้าวไกลการศึกษา ล้ำค่าวัฒนธรรม นี่คือคำขวัญประจำอำเภอนาคู แหล่งที่ตั้งสำนักงานถนอมซาวนาคูรำวงย้อนยุค ที่ตั้งสำนักงานเลขที่ 384/8 หมู่ 11 ตำบลนาคู อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ สนใจติดต่องานแสดงได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 089 572 0786 089 572 0786 บริหารงานโดยผู้นำทีมงานของเราร้อยตำรวจตรีถนอมศักดิ์อุทรักษ์ครับ ขอประนมกรวอนจิตขึ้นเหนือเกล้า ระลึกเอาครูอาจารย์ที่สั่งสอน อีกทั้งชาติศาสตร์กษัตริย์อันบวร อำนวยพรการแสดงตระการตา ขออัญเชิญพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ สะกดจิตแฟนเพลงทุกทั่วหน้า ขอให้มีความรักความเมตตา แล้วนำพาทุกท่านเข้าสู่การแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานได้ณโอกาสนี้ เชิญครับชาญ ช่วงนี้ต่อรอบการรำไหว้ครูกับจังหวะสามช่าอีกสักหนึ่งผลงานเพลงครับ โอ้แม่บัวแรกแย้ม เจ้าจังแก้มเลือใจ เคยมองตัวบ้างไหมใครๆชอบน้องมองกันหมดเมือง หิวก็ดำใส่แดงละคำคมคมเหลือง น้องอย่าโกรธเคืองก็คนทางเมืองเลืองลือใช่ไหม แม่จันแรมแก้มแดง บ้านอยู่แห่งหนใด แฟนเคยมีบ้างไหมงามจริงชื่อไรขวัญใจบ้านนา สวยน่าสน จะจนแม้การศึกษา บ้านนอกคอกนาที่จริงโสภางามตาบาดใจ แจ่มจริงๆยอดรัก พี่ไม่อยากขอใคร นางกาคงไม่ไหวมีใจเปลี่ยนพันวันละหลายครั้ง หวานไม่กลัว แต่กลัวหัวใจจะพัง บางก็ หลอกจังเพียงรักจริงยิงชาวบ้านนา โอ้แม่กาข้าพริก อยากหยอกอีกแม่ควันตา ตัวจะดำก็หาใจดำดำช้ามารอย่าเสียเมื่อไร ขอ จับจองเป็นคู่ครองน้องจะได้ไหม ช่วยตอบให้ชื่นใจ จะได้หาเงินทองไปแต่งงาน โอ้แม่บัวแรกแย้ม เจ้าช่างแจ่มเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหมใครๆชอบน้องมองกันหมดเมือง ผิวก็ดำใส่แดงละคำโคมคมเหลืองน้องอย่าโกรธเคืองก็คนทางเมืองเลืองเลอใช่ไหม แม่จันแรมแก้มแดง บ้านอยู่แห่งหนใด แฟนเคยมี
มากมาย นามจริงชื่อไร ขวัญใจบ้านนา สวยน่าสน จะจนแม้การศึกษา บ้านนอกคอกนา ที่จริงโสภางามตาบาดใจ เสียงปรบมือดังให้กับนางรำประจำทีมงานของเราด้วยครับ กราบขอบพระคุณครับ